สวัสดีค่ะพ่อคุณพ่อเซียนนาคาค่ะ
เออว่าดีไหมล่ะ
โอ้ แนวทางลาวพัฒนาเพื่อนบ้านเนาะคุณพ่อเนาะเอากินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วเจอกันตอนอุ้ย สิบโมงกว่าแล้วบ่เนาะแป๊บเดียวคือเร็วเดี๋ยวเวลา
ร้อยสิบ
จ้ะ แนวทางลาวพัฒนาเพื่อนบ้านอ่ะให้เบิ่งงวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าแต่หลักร้อยเนาะค่ะหลักร้อยมาเก้าตรงๆเนาะพ่อเนาะ
อืม
นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาอ่า เลขออกเนาะค่ะหนึ่งห้าหกเก้าแปดแปดเนาะ ข้างล่างออกหกเก้าเนี่ย เข้าเลขเก้าหลักร้อยเนาะจ้ะ แล้วก็ เลขจับคู่ให้ห้าเก้าไอ้ยา แต้มเดียวเนาะค่ะขาดหนึ่งแต้ม
ออกโคกออกโคกเก้า
แม่นค่ะหกเก้าเนาะเสียงพ่อคือเบาเลยยังเบาลงเบาลงเสียงเอาไปไว้ใส่ ขอเสียงเนี่ยจ้าเสียงเสียงเสียง
ท่านว่าเรียงเลขเล่ามามันอยากเบาลงเบาลงด้วย
<laughs> อย่าอ่อนแรงมาเลยอย่าเป่าอ่อนอย่าเป่าอ่อนเนอะตามต่อเนาะมีหลุดมีเข้ามีเข้ามีหลุดเนาะ เล่าก็ได้แต่ว่าฮานอยนี่บ่หลุดเด้อฮานอยเข้าทุกมื้อเนาะพ่อเนาะ ใครสนใจเนาะค่ะใครสนใจเข้ากลุ่มเนาะ
ว่า
ก็ได้เนาะเข้ากลุ่มก็โจพารวยก็ได้หรือจะโทรหาคุณพ่อโดยตรงก็ได้เด้อ เอฟ ซี เด้อคุณพ่อเซียนนาค่ะ พ่อรับทุกสายเนาะพ่อเนาะ เอาบัดนี้ขอแนวทางลาวเนาะค่ะงวดที่เก้าตามต่อเนาะ มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะแนวทาง คันพ่อให้เข้าทุกงวดเพราะว่าสิอักซื้อเอาผู้เดียวว่าซั่น บ่ดอกก็ให้คือเก่าน่ะเนาะค่ะแบ่งปัน แบ่งปันทุกงวดน่ะละพ่อว่า ลาวพัฒนา มีลาวพัฒนาเนาะค่ะคลิปนี้มีทั้งลาวพัฒนาแล้วก็มีฮานอยไห่น้ำเนาะค่ะ รอแป๊บหนึ่งเนาะค่ะฮานอยเดี๋ยวจะเขียนให้ เข้าทุกน้อยเดี๋ยวเว้าอย่างเอาแต่ละอย่างก่อนอย่าเว้าทับกันคนอื่นสิสับสนเนาะจ้ะ ลาวก็ลาวฮานอยก็ฮานอยนะคะเบิ่งหัวข้อดีๆนะคะหัวข้อมันก็จะเป็นลาวเนาะค่ะหัวข้อนี้ คันฮานอยก็จะเขียนไว้ว่าฮานอยเด้อค่ะ ผู้ที่ชื่นชอบเนาะ ยิงปืนนัดเดียวในนกสองตัวใครเบิ่งคลิปนี้ก็จะได้สองแนวทางเลยมาค่ะพ่อวิ่งรูดตัวใดค่ะ
เออ
ตัวใดค่ะพ่อ
ลาวพัฒนา วันที่สิบสี่ วิ่งแปดกับเก้า
วิ่งแปดกับเก้าเนาะค่ะ เอา
เออ
หลักร้อยค่ะพ่อ
หลักร้อยมีห้ากับแปด
หลักร้อยมีห้ากับแปดเนาะค่ะ สี่เลขสามตัวเด่นจ้ะ
เลขสามตัว
เด่นจ้ะ
เลขสามตัวมันมีเดี๋ยวเดี๋ยวพอคนสี่คนคน เลขสามตัว มันมีแปด มันมีแปดมีห้ามีเก้า
มีแปดนะคะมีห้าแล้วก็มีเก้านะคะอันนี้เด่นสามตัวนะจ๊ะ แล้วก็สองตัวกับพ่อมาค่ะ
สองตัวมีเก้าหนึ่งเก้าสอง
เก้าหนึ่งค่ะ เก้าสองค่ะ
เก้าสามเก้าสี่
เก้าสามเก้าสี่ค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
แปดหนึ่งแปดสอง
แปดหนึ่งแปดสองค่ะ
แปดสามแปดสี่
แปดสามแปดสี่ค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
เออนั่นละ สิบตัว
สิบชุดเนาะค่ะ
เออ
เน้นชุดใดค่ะพ่อ
เน้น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 เดี๋ยว เน้นปากกาก่อน เน้นปากกามี มีเก้าหนึ่ง
เน้นมีเก้าหนึ่งค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
เก้าสี่
แล้วก็เก้าสี่เนาะค่ะเก้าสี่
เออแล้วก็ แปดสองกับแปดสามมาละ
มีแปดสองแล้วก็แปดสามตัวเน้นเนาะ
เออ
เลขเก้าหากับเพราะท่านได้ออกอยู่ที่เลขความฝัน เมื่อวานนี่ฝันว่าเลขออกสี่ศูนย์ก็หาศูนย์ก็ไปห้าน้อยแต่แต่พื้นแต่พื้นเนาะเมื่อวานเนาะ
ครับ
เลขความฝัน
เลขความฝันตัวห้าน้อย
จ้ะ
ห้าน้อยคักนะจ๊ะ
เนาะ วิ่งรูดแปดกับเก้านี่เน้นตัวใดคะพ่อ
เน้นที่เก้า
เน้นเลขเก้าเนาะค่ะ แปดกับเก้าเน้นเก้าเด้อจ้ะ นี่ค่ะ แนวทาง ลาวพัฒนาเนาะค่ะเอา ขยายใหญ่ให้เบิ่ง สิบสี่กรกฎาคมสองห้าหกแปดวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่เก้าเนาะจ้ะหลักร้อยมีห้ากับแปดนะคะเลขเด่นสามตัวมีแปดมีห้ามีเก้า แล้วก็จับคู่ให้สองตัวมีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าเน้นเน้นคือเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่แล้วก็แปดสองแปดสามเนาะค่ะ ถูกเนาะพ่อเนาะ
เออ
อันนี้ของชุดเดิมเนาะค่ะชุดเดิมอ่ะ ของเก่าของใหม่ดูด้วยกันเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ เข้าหรือหลุดบ่หลุดอ่าเลขเข้าบ่เข้าก็เอาให้เพิ่นเบิ่งนำเพิ่นสิได้เทียบใส่กัน แนวทางต่อไปก็จะเป็นแนวทางอันนั้น อ่าฮานอยเนาะจ้ะ ฮานอยรายวันเนาะเข้าทุกมื้อ ไปฮอดลาวรอบเย็นพร้อม ลาวรอบเย็นด้วยนะจ๊ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะบัดนี้
แม่นห้าน้อยให้แม่นนั่น ห้าน้อยถ้าพอเน้นให้อั่น แม่นเน้นให้สิบสองตัววัดมันก็เข้าดีเนาะแม่นบ่
แม่นจ้ะพ่อนี่เด้ฮานอย
แต่นี่ล่ะคือสุดคือสุดสิบสองตัวมัน เออคือสุดสิบสองตัวเออบัดนี้ก็สิบหกตัวตั้งหากเล่นได้หลายน้อยหมู่หมู่แหลกเล่นสามน้อยสี่น้อยก็คือสิบสองตัวนั่น
นี่ค่ะ แม่นอยู่จ้ะเดี๋ยวหาข้อมูลกัน ข้อมูลของนอยนะคะอ่ะฮานอยอ่ะ สเต็ปแรกฮานอยมาเบิ่งน้ำกันนะคะ เอฟ ซี สี่กับห้า สี่กับห้ากับมา เลขเด่นเนาะ เด่นห้าเมื่อวานนี้มา
มาหมดแต่ทั้งสี่กับห้า
จ้ะ สี่กับมาอยู่จ้ะแล้วก็แปดเมื่อวานนี้ มาเบิด มาดูนอยแรกเนาะค่ะคือนอยกาชาดเฉพาะกิจกาชาดเนาะอ่าเข้าหกศูนย์นะคะกาชาดเมื่อวานนี้เข้าที่หกศูนย์ หกศูนย์มีจ้ะ แล้วก็ อ่านอยพิเศษเข้าห้าแปดเนาะค่ะมีห้าแปดเด้อ แล้วก็นอยสามัคคีเนาะค่ะนอยสามัคคีอันหลุดไปนอยสามัคคี แล้วก็นอยอันปกติเมื่อวานเข้าแปดหกเนาะค่ะนอยสามัคคีเข้าที่แปดหกหกแปดเป็นตัวกลับเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ฮานอยนี่เมื่อวานนี่ก็เข่าอยู่ เข่าจักน้อยหนึ่ง สอง สามแต่ว่าไปเข่าตอนกลางคืนหลายน้อยเลยเนาะพ่อเนาะ
อืมเขาตอนกลางคืนหลาย
น้อย เออไปเข้าเดี๋ยวขอดูลาวก่อนบัดนี้
ตอนกลางคืนนี่ว่า
เข้าอ่าลาวสตาร์เนาะเมื่อวานนี้ นี่ค่ะ ไปเข้าที่ลาวสตาร์เก้าสี่หนึ่งเก้านะคะสี่เก้าเก้าสี่ลาวสตาร์แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็ลาวสตาร์บนล่างเนาะ เข้าบนเข้าล่างลาวสตาร์เมื่อวานนี้รอบบ่ายสามโมงสี่สิบห้า แล้วก็ลาวสามัคคีรอบเย็นเนาะค่ะเข้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะ ลาวอาเซียนเข้าที่แปดห้าห้าแปดเนาะ แล้วก็ลาวอย่างอีก ลาวสตาร์ วี ไอ พี เข้าที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ลาวกาชาดเข้าที่หนึ่งแปด ลาว วี ไอ พี เข้าศูนย์สี่เนาะจ้ะ ลาวนอยเอ็กต้าเข้าสี่เก้ากับศูนย์สี่ สี่เก้ากับศูนย์สี่ ศูนย์สี่กับมีเด้อ เอฟ ซี สี่เก้าศูนย์สี่ เนาะ เนี่ย เข้ารอบเย็นเมื่อวานนี่ รอบเย็นเข้าเยอะเนาะ ของเมื่อวานอะ
เขาเยอะแล้วเขาเจ็ดแปด
จ้ะ
น้อย
วันนี้จะไปต่อนะคะขออนุญาตไปต่อเด้อ ไปต่อฮานอยให้ เอฟ ซี ก่อนนะพ่อเนาะ งวดที่สิบสี่แล้วค่ะบัดนี้ พ่อเซียนนะคะ วันที่สิบสามเนาะจ้ะสิบสามเดือนเจ็ดหกแปด ฮานอยมัดรวม มัดรวมเนาะค่ะ อ่าเด่นตัวใดค่ะพ่อ
สองกับสาม
เด่นสองกับสามเนาะค่ะหลักร้อยค่ะพ่อ
หลักร้อยมีหากับหนึ่ง
หลักร้อยมีห้ากับหนึ่งนะคะอ่ะขออนุญาตขีดเส้นใต้แป๊บหนึ่งนะคะเขียนเบี้ยว สองกับสามหลักร้อยมีห้ากับหนึ่งเนาะ ใครคนที่ชื่นชอบนะคะสำหรับใครชื่นชอบก็ตามได้เลย บ่ชอบกับบ่ว่ากันเนาะค่ะ บ่ชอบกับเบิ้งเบิ้งก้อนก็ได้เนาะค่ะไปดูก่อนเนาะแนวทาง สองตัวจะพ่อมากค่ะ
สองห้าสองหกสองเจ็ด
สองห้า สองหกสองเจ็ดค่ะ
สามห้าสามหกสามเจ็ด
สามห้า สามหก สามเจ็ดค่ะ
สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม
สี่หนึ่งสี่สองสี่สามค่ะ
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดค่ะ
เออห้าเจ็ดหกเจ็ด
ห้าเจ็ดหกเจ็ดค่ะ
หกสี่เจ็ดสี่
หกสี่นะคะเจ็ดสี่ค่ะ
เออนั่นละ
ครบแล้ว เนี่ยค่ะ เอาไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะพ่อมีหยังเบากับ เอฟ ซี เนี่ยค่ะพ่อ
ก็คือเก่านั่นล่ะมื้อนี้ เอฟ ซี ก็ได้ ก็เข้าอีกคือเก่าล่ะอันห้าน้อยนี่รับประกันโลด เล่นยามมื้อเว้นแล้วก็เตะยามมื้อคืนนี่ เขาบ่หน่อยน้อยมื้อคืนเขาต้องเจ็ดแปดเก้าน้อยพุ่นมื้อคืนนี่ก็ให้ เอฟ ซี เล่นให้ เอฟ ซี มีเงินมีทองมื้อแลงนี่ครับ ช่องโจพารวยทุกคนเด้อ เอฟ ซี ก็ได้ให้มีเงินมีทอง
ค่ะ กราบขอบคุณมากค่ะพ่อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางฝั่ง
เออเออ
เอฟ ซี แฟนช่องทั้งสองอย่างเลยนะพ่อเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อเด้อเป็นขวัญใจ
เออ
เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยตลอดไปค่ะพ่อกราบขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออหวัดดีแม่ล่ะ
ค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบุสุคนเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามมารับชมรับฟังขอให้มีโชคมีลาภมีหมันเนาะค่ะข้ามโค้งไปพรุ่งนี้เฮงปังดังรวยทุกคนทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ